เคยแพ้ไม่ใช่ว่าจะแพ้ทุกครั้ง แค้นนี้จะย้ำหรือจะล้าง ย้อนไปแมตช์นัดชิงชนะเลิศกรมพละ สิบหก ปีถ้วยกอ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สองปีที่แล้ว อัสสัมชัญธนบุรีชิงกับสุรศักดิ์มนตรี บอลนัดชิงจะมองว่าใครเป็นต่อใครเป็นรองก็มองยาก นัดชิงชนะเลิศอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ด้วยชื่อเสียงและผลงาน อัสสัมชัญธนบุรีก็เป็นต่ออยู่พอตัว แต่ผู้เล่นที่ใช้ในวันนั้นกลับแบกอายุเล่นหนึ่งปีเกือบทุกคน มาเจอกับทีมที่เล่นสไตล์ดุดัน อย่างสุรศักดิ์มนตรี หนักในเกมวิ่งไม่มีหมด และผู้เล่นส่วนใหญ่อายุเต็ม สิบหก ปี เกมในวันนั้นสู้ได้สนุกสูสี แต่อัสสัมชัญธนบุรีทำได้ดีกว่า ถึงจะอายุน้อยกว่า หนึ่ง ปี แต่ด้วยสไตล์การเล่นที่มีระบบชัดเจน ผู้เล่นทุกคนทักษะดี เน้นครองบอล จ่ายบอลกับพื้น มีวางยาวบ้าง การเข้าทำหลากหลาย บอลชิ่งบอลทะลุช่องอันตรายมาก บอลเปิดด้านข้างก็น่ากลัว ทำให้เกมรับของสุรศักดิ์มนตรีรวนไปหมด เกมรุกที่จะสวนกลับได้ก็ทำไม่ได้ ลูกเซตพีซ ลูกฟรีคิกที่จะหวังผลได้ก็ไม่แม่น สุดท้ายสุรศักดิ์มนตรีต้านไม่ไหว แพ้ไป สามศูนย์ อัสสัมชัญธนบุรีได้แชมป์ไป มาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แน่นอนผู้เล่นอัสสัมชัญธนบุรีที่คว้าแชมป์ได้เมื่อปีที่แล้วยังอยู่ครบทุกคน และอายุเต็ม สิบหก ปีกันแล้ว นำทัพโดยอุรวะเฟมี คาคณะ และสิริดนัย น้องใหม่ที่ขึ้นมาเล่นกับรุ่นพี่ ปีนี้ต้องแชมป์อีกแน่ หากดูจากชื่อทีม มองจากฟอร์มการเล่นแต่ละทีมในรุ่น สิบหก ปี ก็ไม่น่าจะมีใครแข็งแกร่งพอมาดับแชมป์เก่าที่มีผู้เล่นชุดเดิมลงได้ สุดท้ายถึงรอบชิง กลับมาเจอกับทีมสุรศักดิ์มนตรีที่เคยชนะมาเมื่อปีก่อน
เป็นการขันระหว่างกรมพละนะครับ
โห แชมป์แค่เอื้อมแล้ว
สิบหกปีถ้วยกอนะครับยัง
แต่สุรศักดิ์มนตรีก็เอื้อมเหมือนกัน
กันระหว่าง
รุ่นพี่ที่แพ้จากปีที่แล้ว
จันทบุรีครับชุดสีขาวและชุดเลยครับ
เอื้อมมือแปะฝากหวังฝากแค้นไว้กับรุ่นน้อง
ฝั่งสุรศักดิ์มนตรีครับเสื้อเหลืองเสื้อน้ำเงินครับแล้วจังหวะนี้เป็นฟาวล์ครับ
และเส้นทางก็เป็นดังใจ ได้เจอกันในนัดชิงอีกครั้งแต่สุรศักดิ์มนตรีไม่ได้มีผู้เล่นจากชุดปีที่แล้วเลย
สักทีเล่น ยกไม่ถึงครับ กลาง
ชุดนี้ผู้เล่นใหม่หมด
เสียไหนจ่ายไม่ถึงครับคณะคณะทิ้งให้อุราเฟมีเฟมีได้ขวาแล้วยิงนี้
แต่กลับสู้ได้สนุกปีนี้มาดีมาก เมื่อสัญญาณนกหวีดดังขึ้นทุกอย่างเป็นไปตามแผน
บอลกระดอนกระดอน กลางไม่ดี
ลูกเซตพีซ ลูกฟรีคิกและจังหวะสวนกลับ
แล้วคณะทะลุช่องลูกนี้อุราเฟมีครับอยู่เดียวแล้ว
ทำหวาดเสียวตลอด ไม่เอาบอลเข้ากลาง เน้นโยนยาว
ไม่ได้ครับ
จากหลัง วางยาวไปหน้า ตัวแดนบนวิ่งบี้ลุ้นเอา เกมรับประกบตัวไม่มีห่างตามติดตลอด
คณะ ได้วางมา
ทำลายเกมรุกอัสสัมชัญธนบุรีได้
เรื่องโอ้โหเหลี่ยมดีจริงครับอุราเฟมีแล้วยิงเลยครับลูกนี้ต้องเซฟเลยครับโอ้โหชาญวิทย์
แล้วมาได้ประตูจากฟรีคิก และประตูชัยจากจังหวะสวนกลับ
โอ้เจติพัฒน์บอก
จบด้วยแชมป์
ทำไมไม่ให้ผมเลยพี่โอ้โห
และล้างแค้นให้รุ่นพี่ได้สำเร็จ
ยึกยักอยู่แล้วยกยกมากสิเดชออกมาทุบแล้วสลายุทธได้ยิงนี้เรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์ไปแล้วครับโอ้โหนี่แหละครับบอกแล้วลูกเซตพีชของสุสามตีมีพิษอีกแล้วครับโอ้โห แล้วนี่ครับโทรศัพท์หาใครครับแหมสลายุทธเอาจนได้โอ้โหเจ้าตัวนี่ แสบสันจริงๆครับโอ้โห เอาแล้วไปเหยียบบอลโดนอุราเฟมิโฉบ ถึงคาคณะด้วยคณะทะลุช่องครับแล้วเจติพัฒน์เจติพัฒน์และยิงนี้เซฟอีกแล้วชาญวิทย์แล้วยังยังอยู่ยิงซ้ำนี้ชาญวิทย์เซฟครับโอ้ แล้วเอาบอลมาเข้าทางด้วยพรหมลินบ่งให้กับสรายุทธสรายุทธไปเองสุดเส้นแล้วโอ้โหธนวัฒน์ขายาวกว่าครับ สกัดออกหลังไปครับ จะเปิดไม่ได้แล้วให้ธนากรเปิดเข้ามาสรายุทธ ทีวินมงได้แล้วยังอยู่ครับหลอกหนึ่งแล้วที่ยิงขวาตีกัดออกมาครับ ยัง เอาเลยครับสุสามตีตัดได้ครับไปเลยครับชวามิตรชวามิตรมีพรหมลินอยู่ชวามิตรโดนสไลด์ลูกนี้ครับต้องมีใบเลยครับโอ้โหอัตพลไม่รอดจริงๆครับโอ้โห เจ้าตัวไม่มีทางเลือกครับโอ้โหต้องตัดเกมเลยครับระวังครับเซตพีทของสุธรรมตี ยกยกมาแล้วได้หม่งด้วยโอ้โห คณะคณะไปแล้วให้กับอนุชาโอ้โหปลายเท้าครับ อยู่ครับนันทนนท์นันทนนท์จิ้ม แล้วล้มไปลุกขึ้นมาโอ้โหนันทนนท์วันนี้สามหนึ่งโอ้โหลุม แล้วได้ฟาวล์ครับแล้วแล้วมีเรื่องแล้วครับโอ้โหยังไง โอ้โห แล้ว โอ้โหไม่น่าเล่นครับจังหวะนี้ครับเป็นสิริดนัยครับโอ้โห คือเจ้าตัวฟาวล์ครับแล้วไปเล่นแบบนี้ โอ้โหทีมจะแย่เอานะครับ คือเอาเอาที่ผมเห็นก่อนนะครับไม่รู้ภาพช้ายังไงครับ ตอนนี้ทีมงานทำกราฟิกใบแดงรอแล้วครับแหม โอ้โหแต่มีโอกาสแดงครับจังหวะนี้ คือคือตัวคนฟาวล์เป็นเป็นทางด้านอาสามทนนะนะครับ แล้วแดงแดงคู่ครับโอ้โห เหมือนมีออกอาการทั้งคู่ครับ เหมือนมีออกอาวุธทั้งคู่ครับโอ้โหแล้ว ตรงกลางทั้งสองคนเลยครับมิดฟิลด์แผงตรงกลางทั้งสองคนเลยครับ โอ้โหดูครับเจ้าตัวร้องไห้ครับ คืออันที่ผมเห็นเนี่ยคือ คือเจ้าตัวไม่ได้ตั้งคือเจ้าตัวเซ็งอะครับเจ้าตัวไม่ได้ไม่ได้จะเล่นคือคือคนมันเสียฟาวล์ครับมันไม่ได้อารมณ์อย่างนั้นอยู่แล้วครับคือไม่ได้งุนหงิดอยู่แล้วครับคือเจ้าตัวเมื่อกี้ก็ได้ครับ โอ้โหแล้วเจ้าตัวเดินร้องไห้มาเลยครับโอ้โห แล้วกล้องพบกล้องพบตะลุยไปให้คณะทำชิ่งแล้วอนุชามีแล้ว ชาญชัยลูกนี้ มาติดวาเฟมี อย่างบางได้สวยจะไปโดนลุมเลยครับแล้ว ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาในครึ่งแรกไปเลยครับ คณะคณะจับแล้วออกมาด้านซ้ายอนุชา แล้วตวัดมา ชาญชัยรับแล้วม้วนหน้าหนึ่งทีครับแหม ธนกรบอกขอเองถึงไหมไม่ถึง ผู้ลงไปครับณรงค์ ลงให้กับ ปฏิญาณปฏิญาณปฏิญาณไปโอ้โหหล่อนุชาได้สวยครับแล้วได้เปิดเข้าไป ลูกนี้ได้มงลูกนี้โอ้โหสเกลจะเส้นตีโอ้โหที่กวินสเกลจะเส้นครับแล้วดูเกมลุกของ อาสามชาญธมรีโอ้โหแต่ลอดขามาเลยครับณรงค์โดนไปหนึ่งดากแล้ว แล้วเกือบโดนโฉบครับคณะ ออกไปด้านขวาครับอรรถพลอรรถพล แต่งบอลยาวๆให้เจติพัฒน์วิ่งออกไปแล้วอรรถพล ไม่ให้ครับเลือกที่อุราเฟมีแล้วถึงด้วยแล้วล็อกเข้ามาแล้วลูกนี้ยังแล้วได้ยิงซ้ายนี้ไม่ได้ครับโอ้ อุราเฟมีครับ หลอกแล้วหลอกอีกครับมาเข้าซ้ายเจ้าตัวสารลูกนี้ข้ามคานออกไปครับโอ้โห ยาวๆบ้างครับอุราเฟมี โดนล้างอยู่ผู้ตัดสินไปเล่นก่อนครับ เดาะบอล ยังไง จ่ายลอดขามาถึงกล้องพบด้วยตัดได้นี้มาแล้วครับโอ้โห โอ้โหวันนี้ครับ อีกคนหนึ่งน่าจับตามองอีกคนเลยครับที่ต้องให้ความสำคัญครับก็คือนี่แหละครับธิกวินสิทธา ออกที่ธนวัฒน์ครับ อรรถพล อรรถพลมาด้านขวาครับ จี้จี้เอาแล้ว แล้วโอ้โหตรงนี้ ได้ยิงซ้ายตรงนี้เซฟอีกแล้วครับโอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับเกมรับของสุสามตีครับโหนี่กล้องจับมาครับวันนี้ต้องยอมครับเจ้าตัวครับ ชาญชัยทองสุขครับโอ้โหจำชื่อเจ้าตัวไว้เลยครับวันนี้เด่นจริงครับ ของผมให้อรรถพลอรรถพล ด้านขวามี แล้วจะลุยไปโอ้โหชิจัดดูครับเพิ่งลงใหม่ๆครับ แล้วโดนปั๊มเลยครับ แล้วโอ้โหเอาแล้วมีมือที่พมลิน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 สับสับสับ ออกมาให้ที่สลายุทธสลายุทธจี้ ไปครับโอ้โหพื้นที่มีทางซ้ายตัวยิงลูกนี้เซฟโอ้โห ยังอยู่ครับโอ้โหเจ้าตัวครับฝืนยิงเท้าซ้ายครับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ เกือบหายครับเมื่อสักครู่ครับ ธนกร เล็งหาเพื่อนแล้ววางวางมาได้โขกชงด้วย โอ้โหแรงหน่อยครับบอลออกหลังไปครับดำเลยครับ อนุชาลองวางด้วยซ้ายไปบอลมัน มีฟาวไปก่อนครับ แล้ว อือหือ มียั่วนิดนึงครับ โอ้โหพรหมลินหนีได้ครับทีกวิน ทีกวินทันไหมพรหมลินหลอกอีกทีนึงโอ้โห แล้วจะเข้าข้างในได้ด้วยแล้วถึงชวาวิทย์ได้ปัดแล้วซ้ายนี้เซฟอีกแล้วโอ้โหไม่ได้ยังอยู่ไหม ยังอยู่ครับออกไปแล้วโอ้โหเซฟของกสิเดชนะ โอ้แล้วตะกิวขึ้นเลยครับธนวัฒน์ครับ มันปฏิญาณ โอ้เจ้าตัวลงมาเด่นมากครับปฏิญาณครับ ทั้งลุกทั้งรับเลยเอาแล้วมีพื้นที่ทะลุช่องมา ชาชาทองสุขออกมาปามครับลูกนี้โอ้ได้ฟาวด้วยครับโอ้ยชาญชัยทองสุขครับอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้ไปแล้ว ลองวางมา ลูกนี้ ยังไงวนหนีแล้ว ได้ยกยกมา ได้โขกลูกนี้มาเข้าทางได้ยิงนี้เซฟโอ้ เซฟของ ยังอยู่ อาร์เซนอลชนวางมา ปฏิญาณมองไม่ได้ครับมาเข้าทางอุลเฟมีนรงโดนกระแทก ได้ฟาวล์เลยครับโอ้โห อุลเฟมีจะบอกบอกว่าไหลๆเลยครับ โด่งๆมายังอยู่ครับ แล้ว ปฏิญาณปั๊มอยู่ อีกทีหนึ่ง ยังอยู่อีกทีหนึ่งโอ้โห ลงโด่งไปเลยครับ ยังไงครับเพิ่งลงมาครับ นฤดมนฤดมนฤดมบี้อยู่ โอ้โหติดทางก็ยังแข็งครับอ้าวแล้วนฤดมไปตัดได้ดีครับชวันพิษชวิตเข้าซ้ายชวิตชวิตยิงเลยเรียบร้อยครับโอ้โห สองศูนย์ครับสุดยอดครับอัสสัมชัญชลบุรีโดนครับอีกลูกหนึ่งครับโอ้โห ไปสู่สามตีครับ ฝังเลยครับโอ้โหสุดยอด ไปชวันวิทย์ครับโอ้โหสุดยอดครับ กดด้วยสายครับเจ้าตัวครับเรียบร้อยครับจบครับอย่างนี้ สี่นาทีครับทดเวลาในครึ่งหลัง ทันไหมครับ ได้เปิดแล้วครับ โค้งๆมาแล้ว สุสัมตียังไงแล้วดีดมาแล้ว ยังไงแล้วดมแล้วดมถึงก่อนโจนหนีโอ้โหสีทาเข้ามาสไลด์แล้วปริยานมาปริยานไปครับปริยานยังไงโอ้ปริยานปริยานปริยานไม่เอาไม่ยิงครับหาเพื่อนลองเปิดเข้าไปแล้วมีใครไหมตรงนั้นจวันพิษไม่ถึงนะครับโอ้โหเป็นทีละกวินครับ สกัดออกไปครับ ไม่ถึงครับ ทีวินตัดได้ครับแล้ววางมาโอ้โหถึงด้วยครับธนวัฒน์ข้างในมีอุราเฟมีสักลูกไหม หนีไปก่อนเข้ามาชาใจทองสุขอีกแล้วแล้วโอ้โห เซฟมาชาใจทองสุข ไปลูกตั้งเตะครับแล้วผู้สินเป่าหมดเวลาครับแชมป์รุ่นสิบหกปีก่อเป็นสุรศักดิ์มนตรีเลยครับโอ้โหแล้วกล้องจับมาที่ชาใจทองสุขครับคนนี้ต้องยอมเขาจริงๆครับโอ้โห เซฟแล้วเซฟอีกครับชาญใจทองสุขครับหมายเลขยี่สิบห้าครับผู้รักษาประตูของสุรศักดิ์มนตรีครับ สุดยอดนะ